ต้องเรียกว่าหาดูได้ยากนะครับกับบทบาทที่คุณดามดัสกรนะครับดาวร้ายชื่อดังนั้น ต้องมารับบทเป็น คนที่ร้องเพลงในฉากหนังนะครับ และภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้นั้นก็เป็นภาพที่คุณดามดัสกร ร้องเพลงนะครับ ในฉากหนังอยู่ในเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยนะครับซึ่ง ต้นฉบับเดิมนั้น สร้างโดยคุณแท้ประกาศวุฒิสารนะครับพระเอกก็คือคุณ สุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับ ว่ากันว่าในหนังเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยนั้นจะมีฉากหนึ่งนะครับก็คือฉากที่ ล่องเรือแล้วก็ร้องเพลงแบบนี้แหละครับเป็นที่สนุกสนานนะครับต่อมาเมื่อคุณวิสันสันติสุชา นำมาสร้างใหม่นะครับก็ยังเป็นสุภาพบุรุษเสือไทยแต่ว่าคนที่เป็นเสือไทยนั้นก็คือคุณสมบัติเมธานีนะครับ แล้วก็ยังคงฉากนี้ไว้ด้วยนะครับก็คือฉากที่จะมีการร้องเพลงนะครับเป็นเพลงที่ร้องแล้วก็พายเรือนะครับก็ใช้เสียงต้นฉบับเดิมนะครับจากเพลง รำวงลอยเรือนะครับเอามาใส่ในหนังเรื่อง สุภาพบุรุษเสือไทยนะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 2522 นะครับที่โรงหนัง พระโขนงเธียเตอร์นะครับ คนที่ไปดูหนังเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยนะครับเปิดฉากมาจะเห็นคุณดามดัสกรนั้นเล่นเป็นเหมือนเป็นคนดีนะครับจริงๆนั้นแฝงไว้ ว่าจะเป็นคนชั่วนะครับแล้วพอมาเจอฉากนี้แหละครับฉากที่ ต้องร้องเพลงนี้ก็เรียกว่า อะไรครับนิ่งไปนิดหนึ่งนะครับไม่นึกว่า จะเอาคุณดามมาร้องเพลงใน ฉากร้องเพลง แบบนี้นะครับสำหรับดาราหลักๆนะครับที่ถ่ายเข้าฉากในฉากร้องเพลงนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางเอกนะครับคุณรสลินจันทรานะครับ แล้วก็ คนนี้พระรองครับคุณจักรมหาชัยนะครับอยู่ขวามือนะครับ ส่วนสายสุดนั้นจะเป็นคุณดามดัสกรนะครับผู้หญิงนะครับน่าจะเป็นคุณ ลัคนาโนงเยานะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคนนี้แหละครับคุณลักษณ์อภิชาตินะครับ ขาประจำของดาวบูสันติสุชานะครับ ก็เรียกว่า เป็นฉากซึ่ง ทำให้ คนดูในสมัยนั้นอมยิ้มนิดหนึ่งนะครับที่ ได้เห็นระดับ เรียกว่าเป็นดาวร้ายมือหนึ่งเลยนะครับ เรียกว่าเป็นพระเอกของวงการดาวร้ายก็ได้นะครับคุณดามดัสกรแล้วยังเห็นคุณ ลักษณ์อภิชาติด้วยนะครับในฉากร้องเพลงนะครับแต่คุณลักษณ์นั่นก็หลากหลายบทบาทนะครับที่เคยเห็นแต่เฉพาะคุณดามนี่แหละครับวันนี้ถึงตัดมาให้ดูเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยจะเคยเห็นนะครับที่ จะมีฉากในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้คุณดามแสดงนะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจจะบอกว่าไหนจะพามาดูฉากที่คุณดามร้องเพลงนะครับไม่เห็นปล่อยเสียงให้ ฟังคุณดามร้องเพลงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพที่เป็น ฉากเพลงนี้ประมาณสัก3นาทีนี้จนหมดฉากไปก่อนนะครับเดี๋ยวเพลงก็จะจบนะครับแล้วก็จะ ปล่อยเพลงลงมานะครับแต่ว่า เพลงกับหนังนั้นมีปัญหานะครับในระบบ YouTube นะครับเพลงอาจจะมีปัญหาเรื่อง ลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าว่าติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ก็จะเห็นคุณดามร้องเพลงอยู่นิดเดียวนะครับแล้วก็จะถูกตัดออกไปนะครับ
แม่งามเนื้อเนื้อนวลเสน่ห์เย้ายวนช่างชวนเชยน้ำใจสมัครรักเจ้าเอ๋ย ขอให้เรียมอยู่เคียงคู่หมอน